ด้วยช่วงนี้น้องไม่ได้มีงานเนาะทุกคน ไม่ใช่ไม่มีงานน้องนุกมีงานแต่น้องก็ไม่ได้ถ่ายให้เราดูมันต้องเก็บเนาะ เราก็เลยมันจะมีภาพบรรยากาศเก่าๆขึ้นมาเด้งขึ้นมาของวันนี้เมื่อปีก่อนนี้เมื่อปีที่แล้วเมื่อปีอะไรอย่างเงี้ยคอนวันนี้เหมือนกัน ก็เลยเอามาให้ดูทุกคนแก้เหงา แบบ feel น่ารักน่ารัก ช่วงที่เขาไปต่อยมวยแล้วเขาได้แชมป์มาแล้วเขาก็แบบ พี่สิงห์ก็มาแฉนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่แล้วก็แบบ พี่ไอดินมือชงมือวางอันดับหนึ่งเหมือนกันก็มาพูดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี feel น่ารักน่ารักเพื่อนไง ความน่ารักของเพื่อนน่ะมันดูสิพิเศษกว่าใครอ่ะ มีการเคาะหงเคาะหัวเล่าอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีเลยเอามาให้ทุกคนดูแก้เหงากันเนาะช่วงนี้น้องยังไม่ได้อัปเดตงานถึงจะอัปเดตมามันก็เป็นรูปเป็นอะไรแบบนี้ให้เราดูเดี๋ยวบุ๋มก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูน้องๆเรื่อยๆนะคะ แบ่งปันความน่ารักกัน
ช่วงที่นุกเก็บตัวซ้อม ผมแอบเห็นเขาคอหากันครับทุกคนครับ วันที่ผมไปแข่งรถโกคาร์ทครับผม ปายพูดอะไรวันนั้น ก่อนนุกจะขึ้นชก
อ๋อวันนั้นกลัวเพื่อนไม่ไปกันทั้งแก๊ง
เออ
ก็เลยบอกว่า
ผมโทรตามเลย
โทรตามเพื่อนทุกคนแก๊งหำหวานทุกคนว่าไปเชียร์หน่อยนะ
อ่า
จองรถหรือยัง
อ่า
ซื้อเสื้อกันหรือยังอยู่ทีมสีแดงนะอย่าลืมซื้อเสื้อ
ญาติ
คือเอาตรงมันเงียบมากผมก็คิดว่า บ่มาเบิ่งกูบอกว่ะกูจะตีมวยนักที่สูบ่มาเบิ่งกูบอกเลย
อ๋อกลัวเพื่อนไม่มาดู
ใช่
ผมก็เลยโทรหา
ที่คอมาวันนั้น
ใช่
ใช่
เออแล้วเพื่อนก็อำไปเยอะด้วยใครบ้างที่จะไม่ไปวันนั้น
ทุกคนเลยไอ้แกปเปอร์พีคคนแรกครับ
เออ
แกปเปอร์พีคมาร์คโจออสเตดฟัต
โอ้โห ไม่ไปเลย บอกนกว่า
ไป
มันจะไม่ไปดูมัน
ไม่ไป
ไม่ไปครับ
บอกว่าถ้ามันไปมันจะไปโยนผ้าขาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วลุงธนรงค์ก็โทรมาดักว่าอย่าเตรียมผ้าขาวมาเด้อมันเป็นเคสเด้คันเตรียมผ้าขาวมันเป็นสิเพเด้
ผมก็เลยบอกไปคำหนึ่งถ้าพวกคุณไม่มา ผมจะไม่คุยพวกคุณสักคนเลย
เออ
แล้วตื่นเช้ามา มันก็พากันไปซื้อเสื้อสีแดง
เอออันนี้เซอร์ไพรส์มากเขานัดกันไปซื้อเสื้อสีแดงโดยที่ผมก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ
แล้วใส่ไปพร้อมเพรียงกันบ้างแล้วโพสต์ภาพลงเฟซเออพวกนี้แม่งเจ๋งว่ะเอาผมมือให้แก๊งขวานหน่อยฮะที่ไปแชร์นกในวันเมื่อวานเนาะ
สุดยอดครับ ครับพี่
โอเคแล้วก็นกก็ทำสำเร็จ
ก็ ซื้อเสื้อตอนนั้นเสื้อตัวที่เราซื้อเนี่ยมันมีตำนาน เรื่องเล่าเรื่องราวมา
อุ้ยอย่าบอกนะว่าเสื้อตัวนั้นอยู่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยเหรอ
มันครับ ไม่ใช่ครับ แต่มันเป็นเสื้อที่พวกเราจะเดินตั้งแต่ชั้น3ชั้น2ชั้น 1ชั้น2
อ๋อเดินไกล
เดินไกลเดิน
แล้วก็หาซื้อยาก
หาซื้อเสื้อสีแดงยากมาก
อ๋อนี่คือตำนานเหรอ
แล้วผมทีแรกพวกผมคิดมาแล้วหรือว่าเราจะใส่สีขาวกันไปหมดแก้ว
ว้าย ไม่บ้าดิ คือ
ฮะ
อันไม่ใช่แค่คนนี้อาพี่เล็กพูดสิ
เดี๋ยวผมขอแฉก่อนขอแฉอีกคนนึงนะครับคนดูแลเราเอง วันนั้นเขานั่งเครื่องไปด่วนเลย ทักแชทมาหาผมเดี๋ยวพี่เล็กผมกำลังหาซื้อเสื้อขาวอยู่ก็งง ซื้อเสื้อขาวไปทำไมผมจะไปเชียร์ เอ้าจานป๊อปเราอยู่มุมแดงนะเอ้าเหรอเราอยู่ โมหูฮอดว่าเขาอยู่มุมแดงไปซื้อเสื้อขาวเซยไออยู่ไอฟิวเจอร์รังสิตเขาเดินซื้อเสื้อรอเรารอรถตู้
แล้วเขาไปกับใครอ่ะ
เขานั่งรถไอ้นั่งเครื่องไปเองไปนั้น
อ๋อเขานั่งเครื่องไปเอง
ใช่ใช่เพราะว่าเราออกจาก
แล้วคืนนั้นก็นอนกับใครคืนนั้นอ่ะคืนนั้นก็นอนกับใคร
คืนนั้นก็
โอเคครับเดี๋ยวเวลาจะหมดนะครับเดี๋ยวเที่ยงคืนก่อนพี่ไอดินครับเดี๋ยวสานต่อนะครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้นุกปายมอบช่อให้พี่ไอดินนิดนึงฮะถ่ายภาพร่วมกันวันนี้นุ
พี่ไอดินสานต่อเลยครับ ครับผมครับ
เอ้า
กปาย
ผมยังไม่ได้พูดเลยว่าเสื้อมันหนึ่งแถมหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวนุกปายยังจะโชว์อยู่นะฮะยังน้องยังไม่ร้องเพลงนะครับแต่ขออนุญาตถ่ายภาพอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์จัดโรเฮลี่ฮะ
มีพี่สิงห์เข้ามาด้วยครับพ่อจ๋ามา
มีช่างภาพหรือเปล่าวะช่างภาพเต็มเลย มาเล็กจูเนียร์มาเชิญครับ วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีนะฮะ ที่พี่ไอดินได้เปิดตัวกับซิงเกิลใหม่นะครับพร้อมที่จะรับงาน on tour แล้วนะครับในปีนี้หรือปลายปีหรือต้นปีหน้า นะครับขอให้พี่ไอดินเฮงๆปังนะฮะจากน้องนุกกับน้องปายครับปรบมือหน่อยฮะ นุกปายกล่าวอะไรนิดนึงถึงพี่ไอดินครับ
เอ้า ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยนะพี่
ไปเก่าก่อน
<laughs> หรือจะร้องเพลงก่อนค่อยกล่าวได้หมดนะ
ฮะ
แต่ตอนนี้สคริปต์เรามันมาอย่างนี้แล้วตอนนี้กูก็เล่นกับมึงไปเนี่ยเอาไอดอลไฟเนี่ยเอา มาพากู
พี่สิงห์ผมขออีกนิดนึงพูดถึงเรื่องพี่ไอดินก่อน
อ่ะครับได้ครับคุณเล็ก
วันนั้นคือวันที่นุกชกคือครูสายลมไม่ให้นุกเล่นโทรศัพท์เลย
ครับผม
แล้วก็พี่ไอดินก็เป็นห่วงน้องมากก็ผ่านผมอยู่กับนุกก็
ครับ
พยายามวิดีโอคอลไปหาผมเล็กบอกนุกสู้ๆนะ พี่ไอดินขอฝากไอ้กำลังแรงเชียร์แรงใจให้นุกหน่อยนะ ผมก็เลยบอกพี่ไอดินตอนนี้ ไอเทรนเนอร์เราห้ามนุกเล่นโทรศัพท์เพื่อไม่ให้น้องเสียสมาธิครับในการชกในวันนั้นพี่ไอดินก็เป็นห่วงตลอดเลยเช็คผมตลอดเลยนุกชกกี่โมงฝากกำลังใจให้น้องหน่อยนะ
สมาธิ
แค่นี้แหละครับ
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
จริงครับอันนี้จริงครับ
ปรบมือพี่ไอดินหน่อยครับว้าวเป็นห่วงน้อง แล้วก็อีกหนึ่งคนครับอาจารย์จ่าลอยเฮลี่ฮะเดินไปถึง ดีอยู่กับชมมันเพื่อเจ็บไม่ทักเรื่องอื่นเลยนุกท่านโดนก่อนเลยเอาอาจารย์กระเบื้องบอกครับเบิ้งอันนั้นมันเสียอยู่ใครอยู่กับตีนบ่เจ็บเหมือนวะ <laughs> เอาปรบมืออาจารย์จ่าลอยเฮลี่หน่อยฮะ
จริงๆก็ หักกับลูกไส้
ครับพ่อครับ
พอได้คุณพ่อกับเป็นตำรวจคือกัน กะจริงๆเราก็เป็นห่วง เป็นห่วงนี่แหละดังนี่แหละ เนาะ เพราะว่าดีที่ต้องมีการ์ดป้องกันไว้ก็รุ่นอยู่ครับเมื่อวานรุ่นจน เกือบมัน ไม่ใช่ตายล่มแล้ว ว่าจะตุ้ยไม่ใช่ตายอยู่ ทำได้ดี
ครับพ่อ
แล้วก็ ตรงนี้เวที ศิลปินแล้วก็เวทีมวยก็ ทำได้ดีเหมือนกันนะครับก็ขอให้มีความเจริญ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
ยิ่งขึ้นไปเด้อลูกชายหนุ่ม
อ่ะ ใช่ครับ
ฮะ
ไอ้นี่ใส่ปะล่ะลองใส่ปะล่ะ แต่ว่ามันสิใส่เด้อเลยใส่ได้ปะล่ะ
เบิงพุ่งไอ้แล้วบ่
บอมันติดกี่โผแล้วปะล่ะ
เข็มขัดมันน่าจะบ่รอบ
ลองใส่ดู
ถ้าติดขี้โพก็ติดตั้งแต่พี่สิงห์แล้วนะ
ไม่ในไม่ เฮ้ยแต่ว่าของพี่มันแบบหลวมมากเลยนะ ของพี่สิงห์ทำไมมันแน่นมากเลย โอ้โหถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย ไม่
ใช้ละกล้องอะ
นุกทีนี้พี่อยากเห็นนุกใส่ให้นุกพี่เห็นรูปแล้วที่นายชนะได้ น่าจะเป็นคาถาของปายที่ให้ลงคาถานาย
จริงๆผมบอกว่าไป ของหวยเนี่ยของหวยเนี่ยมันจีดีบ่มันจีบ่แพ้ตีวะสัตว์ ของหวยเนี่ยของหวยเนี่ยเฮ้ยมันจีดีอยู่ว่ะมันจีบ่แพ้ตีวะสัตว์
ตีไปกี่ครั้งเอาตีไปกี่ครั้งตีหัวเคาะหัวไปครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับครั้งเดียว ครั้งเดียว
ชนะเลย
โอมนะโมนะโมนะโมชนะเด้อวะสัตว์
เลย
โอมนะโมนะโมนะโมชนะเด้อวะสัตว์สำนันแหละครับ